ฮัลโหลฮัลโหลไออยากรู้จริงโลว่าโลหลีลูลู
อืมรู้รู้
<laughs> เมื่อเช้า
เมื่อเช้านะ
breakfast
เบรกฟาสต์
breakfast คนวันนี้ถือว่าพิเศษจริง
ครับทำไมฮะ
ผมบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่หน้างานเทศกาลดนตรีที่ถือว่าใหญ่ที่สุดใน
ยิ่งใหญ่ เมืองไทย
เมืองไทย
Big Mountain Music Festival ครั้งที่เก้า
ว้าวว้าวว้าว
ไปเดี๋ยวเราเข้างานกันเลยไหม
อย่าเพิ่ง
อยากเข้าแล้วอ่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าไฮไลท์ของ Big Mountain เนี่ยนอกจากจะเป็นดนตรีแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีร้านอาหารเว้ย
มาออกบูธกัน
เออแต่ว่าไม่รู้ปีนี้เขามีนี่หรือเปล่าประกวดไข่เจียวเลยป่ะ
ไข่เจียวไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
แล้วโหแล้วถ้ามีประกวดไข่เจียวโดนนะโดนไข่เจียวจ้านะ
อ่าโดนนะโดนไข่เจียวจ้าผมนะ
ล่าสุดไข่เจียวลูกออสนะโดนนะเอางี้เราอาจจะกินมั่วได้เว้ยแต่ว่าวันนี้เราต้องจัดอันดับเว้ย
เป็นไง
top ห้าของ Big Mountain ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเขาใหญ่ว่าเป็นไงไป
Wait for the wind, wait for the night. Stay.
ฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงว่าไง
ฮัลโหลเอออยู่ไหนวะ
เออว่าไงล่ะ อยู่นี่ข้างๆเนี่ย
อะไรนะเอาเหี้ย
ข้างๆ โทรหาแม่ใช้อะไรโทรมา
ไปเล่น
น่าดูใช้อะไรรับคาราบาว
เอ็มกูจู จู คนเดินเข้ามาแล้วคือเดินมั่วๆเข้ามาเลยแต่ว่าทางเข้าของง่ายเดินตรงเดียวครับ
หิว คือเขาแบ่งเลนไว้เยอะสบายปีหน้ามา
แบ่งเลนแบ่งเลนสบายอยู่แล้วบรรยากาศดีเฮีย
ผมหิวข้าว
ที่ผมยังไม่พาไปเนี่ยผมกำลังงงอยู่เพราะว่าตอนนี้งานใหญ่มาก
ครับ ถูกต้อง
คุณต้องกวาดสายตาก่อนว่าร้านอาหารที่เราจะไปมันอยู่ตรงไหน
สอดสายสายตาไปที่ประตูและหน้าต่างก็เห็นหญิงสาวชุดขาวผมยาวลางลาง เอาเจ็ดศูนย์สี่ดีกว่า ไป
ตามมาตามมาก่อนตามมาก่อนคุณ
เข้ามาในงานแล้วชิวๆครับผม
อ่าแล้วครับผมเราเจอผู้โชคดีเราจะถามทางซะหน่อยว่าถามก่อนว่าร้านข้าวไปไหนร้านข้าวไปไหนพี่
ได้ ได้ แล้วเอาก็เดี๋ยวอะไรของคุณเนี่ยมาด้วยกัน
ร้านข้าวไปไหนพี่ร้านข้าวมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ
เออ
วันนี้ได้กินอะไรยัง
ผมอ่ะเดินเข้ามายังไม่ได้กินเลยเลยเนี่ยมีแต่ดินเนี่ย
กินดินไปแล้วเหรอ
กินดีไหมแล้วเหรอมีในใจไหมว่าวันนี้จะกินอะไร
วันนี้เหรอผมคิดว่าที่พี่ต้องลองนะน่าจะเป็นกะเพรา กะเพราหมู
คิดสดเหรอ
มึงคิดสดปะเนี่ย
กะเพรา
ดูยังเนี่ยว่าร้านเขามีอะไรขายมึงดูยังเนี่ย
กะเพราหมูสับไข่ดาวเขาใหญ่มันต้องรสชาติแปลกแน่นอน
เฮ้ย
อันนี้จริงไหมเนี่ย
จริง จริง
วันนี้คุณแต่งตัวมาเท่าไหร่
อันนี้ของอันนั้น
เท่าไหร่รองเท้าเท่าไหร่
อัน อันนั้น
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนถ้ายังไม่คุ้นหน้าคือคนเนี้ยเขาอยู่ในช่องหมิงขั้วโลก
มิงขั้วโลกขั้วโลกขั้วโลกอันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ไหมช่องอะไรอ่ะ
ช่องแต้มเซนครับผม
แต้ม
แต้มเซนครับ
แต้มเซน
แต้มเสร็จ
เป็นทำเกี่ยวกับการ์ตูน
การ์ตูนโง่ๆถ้า
มาเลย
เฮ้ยไม่โง่ไม่โง่ไม่
ใครไม่มีดูก็
โอ้ยดูแล้วการ์ตูนโคตรเท่เลย
โง่
เท่ป่ะฮะ
อ่ะ วันนี้แต่งตัวมาเท่าไหร่
ถามผมเหรอ
เอาถามคืนก่อน
ก็เสื้อก็มือสองครับ
ที่ไหน
ไอ้เสื้อก็อะไรนะ
เสื้ออะไรนะ
เสื้อก็
เสื้ออะไรนะ
มือสอง
เอาแล้วกางเกงอ่ะ
กางเกงอ่ะ
กางเกงขโมย
เอาไอ้เหี้ยมึง
แม่งคนละล็อกเลยอ่ะ
เอาแบบเอาแบบดีๆป่ะแบบดีๆป่ะ
เออโธ่
เออ
เอาใหม่ มาเสื้อ
อ่า
เสื้อมือสองครับประมาณร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบกางเกงอ่ะ
ไม่เล่นเลยเหรอมึงไม่เล่นเลยเหรอ
ไม่ใช่เว้ย เอาดูดูนี่ดูนี่
อ่าไหนไหนไหน
อย่างกางเกงนี่อะไร
ไอ้เหี้ยนี่เสื้อกางเกงเหี้ยอะไรล่ะนี่เกงนอกกันน่ะ
อ๋อ เฮ้ยกางเกงในอ่ะเฮ้ยไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
นี่เกงในอยู่เนี่ยดูว่า ยอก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 
ซีเรียส
เสื้อร้อยห้าสิบ
อ่ากางเกง
กางเกงก็สามร้อยมือสอง
ใส่มือสอง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
ใส่มือสอง
มึงกับมือมึงกับมือสี่แต่มือห้าทั้งตัวเลยนะ
รองเท้าแตะทั้งดาวฝังอยู่ในดินหน้างาน
เท่าไหร่ครับ
แว่นอุ้ยอันนี้แว่นแพงหน่อยแว่นวินเทจ
ไม่มีเทส
อะไรวะเบลเล่ออปติกอันนี้ประมาณประมูลมาได้สองพันสาม
สองสองพันอ่ะเออประมาณนั้นแหละ
สองพันสี่
ขอบคุณขอบคุณหมิงโคตรมากขอบคุณ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย ลาบวชเหรอไอ้พวกนี้ลาบวชนะ
ไอ้เหี้ยอย่างก็ขอขมาลาบวช
คุณนิฟ
ครับผม
ร้านแรก
ร้านแรกชื่อร้านอะไรอ่ะ
หมูมุมมัมกว่าอร่อยกว่าอะไรที่
หมูมุมมามอร่อยกว่าหนูก็หมูนี่แหละจะโอ้โหโอ้โหชื่อยังกระทางด่วนคุณแม่
กว่าหมู จ้า แล้วเวลาผมจะบอกเพื่อนมาเฮ้ยอาเมื่อวานมึงกินหมูอะไรวะ
หมูมุมมามอร่อยกว่าหนูก็หมูนี่แหละจ้าโอ้โหพอจะบอกปุ๊บค่าโทรศัพท์หมดพอดีเลยสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
เออแรก ร้านแรกของเรานี่
ผมควรกินอันไหนดีครับ
ไม่เขาต้องให้เขาแนะนำเลยทีเด็ดอะไรเงี้ย
ควรกินอันไหนดีครับคุณแม่คุณแม่
อ่า ให้ชิมก่อนให้ชิมอันนี้
อ๋อ มีของโปรดมึงด้วย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยหนังไก่
โอ้โหตายแล้วเนี่ยไก่ที่นี่เหนียว
โอ้โหทอดใหม่เลยครับไม่แกะเลยอ่ะเราไม่แกะเลยอ่ะขอหนึ่งชุดครับหมู
เออ หนึ่งชุดมาเลยครับพี่
หมูมุมมามหนึ่งชุดครับ หกสิบบาทครับมาแล้วร้านแรกของเรา หมูหวานเจี๊ยบเลยอ่ะอยากหมักในน้ำตาลปี๊บ
เอออร่อย เออ
หวานเจี๊ยบเลยนะ
เฮ้ยกัดไปทีคำแรกรู้เรื่องเลย
อร่อยป่ะ
น้ำมัน
ไม่ใช่
น้ำมันนิดเดียว
น้ำมันนิดเดียวนอกนั้นหมู
หมูกันนิดเดียว
<laughs>
หรอเนี่ยมาพี่เอฟ
ผมบอกเลยว่านอกจากรสชาติอาหารแล้วทุกคนต้องแข่งกันชื่อร้าน
ใช่
ถ้าชื่อร้านน่าสนใจเนี่ยแวะแวะก่อน
ครีเอทีฟของหัวเลย
ครับผมร้านนี้ชื่อเด็ดสารตี
มีอะไรวะ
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 ไม่รู้ว่ะ
ให้ชิมค่ะ
มีมีอะไรครับ
โอ้
เป็น welcome food
เดี๋ยวคำพุทธ
เอาเลยครับในนี้จะประกอบไปด้วยเหมือนมีผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่า อ่า
ใช่ค่ะ เป็นหมี่โคราชค่ะ แต่เราใส่กิมมิคเป็นไข่ไข่ข้นกับไก่กรอบลงไปค่ะ
นี่ครับ อ๋อไม่ต้องปรุง
ก็เลย
สามารถใส่พริกได้ถ้าเกิดชอบทานเผ็ด
อ๋อ
อยู่บางโพเลยจะกลับบางโพเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีโคราชชอบมากเลยนะอร่อย
เฮ้ย
ชอบไหมคะ
เออไม่ต้องปรุงเลยครับ เยี่ยมเจียบเจียบปิ้งโอ้โหผมว่าทีเด็ดอยู่นี่เลยเนี่ย
เราก็ต้อง เราก็ต้องไก่ตาม
สำหรับร้านนี้ผมว่าทีเด็ดอยู่ที่นี่เลยไข่ข้นถ้ากินไข่ข้นไปคู่กับหมี่กรอบผมบอกเลยว่าโดนนะโดนนะโดนนะ
โอ้โห ผมขอเคี้ยวแป๊บนึง
ถามก่อนว่าปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
ปกติเราไม่มีหน้าร้านแล้วเราเอาอีเวนต์แล้วก็รับทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้คือร้านอะไรฮะ
มีเนื้อเนื้อปิ้งกับสเต็กเนื้อครับ
สเต็กเนื้อล้วนๆของคุณเลย
ใครมา Big Mountain สายเนื้อ
ถูกต้อง
นี่ผมสายเนื้อ
นี่เขาพกมาเต็มกระเป๋าเลยฮะเนื้อ
ครับผมดูดไหมพี่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวตำรวจเขาจับหรอกบ้าเหรอคุณ
อะไรไม่ใช่เนื้อ ไม่เนื้อเนื้อสันนอกส่วนราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับชุดละเท่าไหร่
นี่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 
หนึ่งร้อยบาทครับผม
โอ้โห
หนึ่งร้อยได้กินเนื้อดีๆแบบนี้ยากนะ
อันนี้ใช้เนื้อนอกเนื้อนอกอย่างเดียวเลยนะพี่
ยากนะ
เนื้อนอกแล้วเนื้อในไปไหนฮะ
ไม่ใช่เนื้อนอก
เนื้อนอกครับ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นน้ำจิ้มสูตรของพี่เขาเอง
มีสูตร signature กับน้ำจิ้มแจ่วครับ
เนื้อดีๆแล้วโอ้โห
เนี่ยจะเย็นไปนิดนึงแต่ก็
เฮ้ยโคตรนุ่มเลยอะพี่
เนื้อ
ผู้หญิงที่เนี่ยโคตรนุ่มเลย
อ๋ออะไรอ่ะ
เนื้อ ปกติขายที่ไหนครับ
เป็นหยอก
ปกติขายตลาดสัมมากรครับรามคำแหงร้อย
อ๋อสมกร
ใช่
แต่สมกร
แต่เมื่อก่อน
สมกร
น้ำจิ้ม signature เขาจะออกแบบว่ากลมกล่อมหวานเล็กๆกินกับเนื้อกำลังชู
ยังไง อืม จูลง
ชูรสอะไรอ่ะ
บ้าเหรอไม่ใส่
ลองเนี่ย
อะไรครับ
อันนี้จิ้มแจ่วไหมพี่นะ
แจ่วครับ
โอ้โห
โอ้โหตดปะเนี่ย
ไม่ต้องมองครับเข้ามาเลยร้านนี้ไม่ต้องมองเข้ามาเลย
สายเนื้อเข้ามาเลยอร่อยมาก
หมอแบบ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ผมครับ
ครับผม หกไม้ร้อย
ถูกต้อง
ได้ครับ
เท่าที่ผมเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยเหมือนอาหารมีสองฝั่งเดี๋ยวไปตรงนู้นนะ
ครับ ครับ
ฝั่งนู้นมีสว่างนึง แหมงาน Big Mountain เนี่ยสุดยอดจริงนะ
สุดยอดคุณ
Another wheel is rolling in. It isn't time to cry. We traveled all around the world to see the meaning of our life.
เอาละ กูบอกเลยว่าการมา Big Mountain ครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงเพราะอะไรรู้ไหมที่เนี่ยเขาเด่นไข่เจียวมาก
อ่า ครับแต่ก็เราจะกินกี่ร้านตอนนี้
ตอนนี้มันมีสิบร้านแล้วเดี๋ยวเราจัดลำดับเลยห้าร้านของเราเดี๋ยวเราจะดูเลยว่าร้านไหนอร่อยสุด
ห้าร้านได้ ได้ได้
นะครับผมเดี๋ยวเราซื้อแล้วไปนั่งกินเลยเพราะว่าตอนนี้คนเยอะมาก
เยอะคนเยอะ
เราไม่สามารถที่แบบว่าเจาะตามร้านได้เพราะว่ามันจะวุ่นวายมากเว้ย
ซื้อมาอย่างละจานได้ไหมได้
ครับผมซื้อมาอย่างอาจารย์เลยแล้วเดี๋ยวกินแม่งให้หมดเลย
ได้ได้
ครับผมไปครับ
ครบแล้วพี่
คือบอกเลยว่าตอนแรกเราจัด top ห้าแต่ว่าเราอะไม่รู้ว่าปีนี้มันมีประกวดไข่เจียวหรือเปล่าพอเดินมาเจอปุ๊บมีประกวดไข่เจียว
ครับ ถูกต้อง นี่ว่า ก็เปลี่ยนแม่งเลยอะ
เปลี่ยนแม่งเลยคือขอวัดเลยว่าไข่เจียวร้านไหนเนี่ยสิบร้านเนี่ยแม่งจะอร่อยสุด
เออ ใช่ พี่เยอะมากจะลองอันไหนก่อนดีวะ
เอาของคุณก่อนคุณคิดว่าคุณอยากให้คุณผู้ชมดูอันไหน
ได้ ร้านแรกของผมไข่เจียวหอยทอด
อะไรอ่ะเขามีรางวัลด้วยนะถ้าแบบว่าใครชนะเนี่ยแต่ผมไม่รู้เขาได้อะไรต้องไปดู
รางวัล อ่าอาจจะมีเงินอะไรเงี้ยเนาะ
เออรู้สึกน่าจะได้หุ้นมั้งหุ้น Big Mountain ไปเลยถ้าแบบ
ปีหน้ากูจะแข่ง
ลองดูอ่ะคุณลองดู
ผมลองชิมก่อนนะไข่เจียวหอยทอดอ่าอ่าลองลองหอยทอดไม่ต้องกินคู่กับซอสพริกแต่อ่าลองกินไข่เปล่าๆไข่
อะไรอะไรอะไรอ่ะได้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 
ลอง ว่าอร่อยนะพี่
ตายตาย
เนี่ย
ตาย
แขนหักแล้ว
ไหนอ่ะ
อ่ะลองลองลองนี่นี่โบ๊ะเขาเนี่ยหักแล้วนะตรงเนี้ย
คุณนี่หัวแตกนะ
ยังไง อ๋อใช้หัว
ปัง ไอ้หัว
ไหนมาดิกะโหลกแล้วกะโหลกยุบกะโหลกยุบ
ยังไง ยัง
ปื๊ดนี่เป็นไง
คุณนี่แขนแขนด้วนไปเลยนะ
มันจะยังไง โอ้โหเก่งแล้วแหละถ้ามาถ้ามาอ้อมไหล่กูแล้วเก่งแล้วแหละ
ฮัลโหลจามนมเหรอเออเดี๋ยวกูไป เฮ้ย แต่ว่าพอเวลากินคู่กับหอยอะอร่อยว่ะ
เอ้ากลมกล่อมป่ะไปไงผ่านไหมอันแรก
ผมว่าดีแต่ว่าผมขอยังไม่ตัดสินแล้วกัน
อ่ะ โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาของผมไหมเอาของผมไหม
อ่ะของคุณมาของคุณมา
ร้านแรกก่อนไข่เจียวน้ำพริก
น้ำพริกนรกแล้วก็ใส่นรกกุ้งกับพี่อะ
กุ้ง น้ำพริกอะไรอ่ะ
แมงดา
โอ้ยเป็นคนแมนแมน
<laughs> แม่อะไรอะ
แมนดา
ผมให้คุณลองน้ำพริกนรกกุ้งแล้วคุณกัดกุ้งไปเลย
อันไหนก็คือนรกกุ้งอ่ะ
นี่คือนรกกุ้งครับ อ่านี่ข้าวตามข้าวตามข้าวตาม เมื่อกี้กินนรกกุ้งกุ้งตามกุ้งตามกุ้งตามกล่องตามกล่องตามโฟมตามโฟมตาม
อร่อย อ่ะฟางตามเลยฟางตามเลยฟาง
อะไรมึงมีปูมาไงเนี่ยเป็นไงรสชาติ เอาเอาอย่านะเมนูคุณนะสะบัดหัวอยู่นะเห็นนะ
อืม แป๊บนึงแล้ว ยังไงอ่ะ
กินกับน้ำพริกโคตรอร่อย
อ๋อผมรู้แล้วหรือว่าเขาทำรสไม่จัดมากเพื่อกินกับน้ำพริกเหรอ
ถูกต้องไข่เจียวโจรสลัด
เป็นไง แต่ยังไม่มีในใจนะผมว่ายังไม่มีในใจนะในนี้อ่ะสลับกันของคุณหน่อยอะไรอ่ะหมูกระเทียมอ่ะ
ยัง ไข่เจียวหมูเทียม
จะเข้าเหรอวะมันก็ธรรมดาเปล่า
ไม่ต้องโดนไข่นะ
อ่า
โดนหมูก็ชนะแล้ว
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าแต่ละร้านก็ต้องไม่ธรรมดาเพราะเขาคัดเลือกกันมานะไม่ใช่แบบว่าสุ่มสี่สุ่มแปดจะมาแบบขายได้เลยไม่มีนะ
ถูกต้อง สุ่มห้าสุ่มห้าไข่เจียวหมูหวาน
เขาทำไข่หวานเหรอ
น่าจะน้ำของหมูหวาน
อ๋อ
ไข่อาจจะธรรมดาแต่เมื่อมันเป็นของคู่กันเพื่อมันใส่น้ำหมูหวานไปแล้วมันคลุกเขาเป็นไงบอกคุณผู้ชม
ผมบอกเลยว่าร้านนี้ทำโคตรฉลาดเลยอ่ะ
เป็นไง
คือเขาไม่ต้องปรุงรสไข่เจียวเยอะ
ถูกต้อง
แต่ว่าเอาน้ำของหมูหวานเนี่ยมาราดข้างบนเพื่อให้มันเข้ากับเนื้อไข่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ คือเหมือนไข่เจียวง่ายๆเลยตอกตอกตอกใส่แล้วมีน้ำหมูหวานราด
เนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้ถือว่าฉลาดนะแต่ยังไม่ใช่หนึ่งในใจของผม
อ่า
มาไปต่อเมื่อกี้ผมชิมของคุณไปแล้วเอาบอกบอกของผมก่อนดีกว่า
ได้
ไข่เจียวทอดมันจ้ะเฮ้ยโคตรนุ่มเขาเหมือนแบบว่าไข่เจียวมาผสมกับทอดมันอ่ะอ่ะดูดิ
กินพร้อมๆกันไปเลยกินพร้อมๆกันไปเลย เป็นไง
เออโคตรอร่อยเลยเนี่ย
เสียงดังเลย
โอ้ย เสียงเล็กเสียงเล็ก
เอออร่อยอันนี้ยอม
เอาอันนี้คุณต้องยอมเลยแม่งอร่อยจริงแป๊บนึงนะขอกินกับข้าวก่อนเพราะว่าไข่เจียวกินกับข้าวนะ
เออ ได้ เออ
ไข่เจียวทอดมันโคตรอร่อย
อร่อยมันมีความเป็นทอดมันแต่เสือกหุ้มด้วยไข่
เหมือนเขาพอดีระหว่างไข่กับทอดมันอะใช่ไหม
ถูกต้องเข้ากันชิบหายเลยอะต่อไปของคุณบ้างอะต่อไปของคุณก่อนบ้าง
ไข่เจียวต้มยำจ้ะ
เคยกินบ่อยแล้วเหมือนข้าวแบบว่าโปะข้าวครึ่งนึงใช่
เอาใช่เหรอ โหทำไมมึงพูดเป็นเรื่องธรรมดาเลยวะ
นึกว่าเอาเครื่องต้มยำไปผัดกับไข่เจียวเนี่ยไม่เคยแต่ถ้าไข่เจียววางต้มยำราดกินบ่อย
เอาเหรอ เอาเหรอวะ
เออไข่เจียวต้มยำง่าย
ไอ้เหี้ยแล้วกูต่อคิวนานมากเลยนะเฮ้ยอามึงไม่ตกใจหน่อยเหรอวะ
ๆมันง่ายมากเลยเอาลองชิมก่อน เฮ้ย
ได้ปะ
ธรรมดาเลย
เอา เฮ้ยผมยังไม่ได้กินเลยคุณมาเรียกเครดิตแรงของผมอ่ะเอาไข่เจียวก่อนธรรมดา
ธรรมดาเลย
อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไข่เจียวธรรมดามากเลยโอ้โห
คือต้มยำเขาทำเป็นข้นๆเว้ยจานเนี้ย
เป็นไง
กินตามไป
ธรรมดาก็บอกธรรมดานะ
เออธรรมดาว่ะ เอออันนี้กูยอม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 อ่ะ
เออ มา อันนี้ธรรมดาใช่ไหม
อ่า
อ้าวไข่เจียวหมูสับ
ขอเปลี่ยนวิวหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันย้อนสอนเออมันย้อนสอนมันย้อนสอนไม่หน่อย
แสงไม่เข้าหน้า เออ สอนหยอน
สอนย้อนหน่อยต่อไปของของคุณเลยของคุณเลย
เอาว้าวๆเลยป่ะ
เอาว้าว
อันนี้ไข่เจียวหมูสับ
มึงไม่บอกให้กูทำมาจากบ้านไอ้เหี้ย
เอาเหรอเจียวหมูสับเฮ้ย
เนี่ยเราชอบโดนหลอกเงี้ยถึงได้โดนผู้หญิงหลอกบ่อยๆอะ
เออมันก็น่าเสียใจจะบ้าเหรอ
กูว่าคงไม่ธรรมดาเอา เงียบๆกี้ผมขอหน่อยนิดนึง
เฮ้ย
อันนี้คือไข่เจียวธรรมดาที่สุดเท่าที่มันจะมีในงานเลยนะ
พอกัดไปทีนึงก็
ก็ใช่เลยฮะ
ก็ธรรมดาที่สุดอะ
เฮ้ยคุณหลอกผม
เป็น
ธรรมดาที่สุดเท่าที่แม่งมีในงาน
<laughs>
ไม่ใช่ต้องบอกว่าไม่อร่อยนะแต่เท่าที่เรากินมาเนี่ยอันนี้ธรรมดาสุด
โอ้ยอะไรวะน่ะ
เหมือนจะเป็นไข่เจียวยำหมูยอป่ะ
ยอ น่าสนใจเอาจริงนะแม่งไม่ต่างอะไรกับไข่เจียวต้มยำเลยอันเนี้ย
เฮ้ย คุณกินรวม
มันกลางๆมากกว่า
เออไม่กลางว่ะ
รสชาติไข่เจียวมันก็ธรรมดา
มันเลยเหมือนแบบอยู่เงี้ย
เออ
ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่อยู่เงี้ย
ได้
เหมือนคุณเก็บทีเด็ดอะไรบางอย่างไว้นะใช่ไหม
ต้อง เรารอวัดกันอยู่
เอานี้การแข่งขันในทุกการแข่งขันอ่ะมันจะมีไพ่ใบเด็ดอยู่ผมมันมีแล้วเอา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 คุณได้ผมกินอะไรก่อน
น้ำพริกอ่อง
เพราะตอนเนี้ยผมเหลือไพ่อยู่ใบเดียวแล้ว
น้ำพริกอ่องมันมีทั้งยำหมูยอทั้งน้ำพริกอ่อง
อ๋อใส่รวมกันเหรอ
คุณต้องลองตัดไข่มาก่อนอันดับแรกนะแป๊บนึงนะโอเคไป เอานี่ตามแคบหมู เป็นไง
อันนี้อร่อยว่ะ
น้ำพริกอ่องไม่ธรรมดาผมบอกแล้ว
เฮ้ยกูว่าน้ำพริกเอาอร่อยว่ะ
เฮ้ยรวมไข่ด้วย อุ้ย
นี่อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยมาก
น้ำพริก พี่ลองกินยำเขา ชาติดีกว่าไอ้ข้าวยำพี่เมื่อกี้
เออ
น้ำพริกอ่องโคตรดีอ่ะ
ร้านร้านไข่เจียวที่มียำน้ำพริกอ่องอ่ะดีมาก เอางี้ร่างส่วนประกอบของคุณมีอะไรบ้าง
ครับ ของผมมีไข่เจียว
ครับผม
เป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็มีไข่ปู ไข่กุ้งอ่ะ
เด็ด
ข้นไข่ข้นกุ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด
คล้ายๆเหมือนเป็นไข่เจียวซีฟู้ดนะ
ถูกต้องคล้ายๆกัน
ของผมครับไข่เจียวไข่ข้นมันกุ้ง
ครับ
น่ากินมาก น่ากินมาก
คือบอกก่อนนะว่าเราวัดกันจากที่เราเห็นนะหน้าก่อนอันดับแรก
เห็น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 
อันดับแรกอ่ะ
ครับผม อะไรอะไร เหมือนอวยตัวเองเงี้ยเหรอได้เหรอ
คุณกินของคุณก่อน
เบิร์บราดน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
หลอกปะเนี่ย
ฮะ
ร้านคุณหลอกร้านผมมาปะเนี่ย
ไม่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 ลอกไม่ลอก
เออ
ไอ้เหี้ยนี่คือสุดในอาร์มกูบอกให้
คุณแต่ตอนนี้ผมจะบอกว่าคุณกำลังผิดกฎนะถ้าคุณแพ้คือแพ้ได้นะตอนนี้
ทำไมอ่ะ
สิ่งที่คุณเตรียมมาทุกเมนูของเราคือไข่เจียวแต่คุณนำไข่ข้นมาซึ่งเมนูนี้ของผมก็มีไข่ข้นแต่ผมเลือกที่จะบอกเขาว่าเอาไข่เจียว
อ่า ใช่เหรอ
เออเพราะว่าเราวัดกันที่ไข่เจียว
อันนี้ไข่เจียว
อ่ะ
อันนี้ไข่เจียว
<laughs> มันไข่ข้นนะ อย่าอั้นมีอะไรพูดพูด เฮ้ยลอยเลยเหรอผิวไหวเลยเหรอเดี๋ยว คือมันสุดยอดไหมบอกก่อนบอก อรรถรสก่อน
แม่งดีมากเว้ย
เป็นไงผมว่าแล้วมันเข้ากัน
แม่งเป็นไข่เจียวที่หน้าตาแย่ที่สุด
คือ
ในงานเลยอ่ะ
คือคุณเห็นแล้วคุณก็บอก อ้วกปะวะอะไรธรรมดาวะ
ใช่ มันคือไข่เจียวที่หน้าตาแย่ที่สุดในงานเว้ยแต่ว่า คุณเชื่อไหมว่าแม่งคือไข่เจียวที่รสชาติกลมกล่อมและอร่อยที่สุดเลยอ่ะ
มันเข้ากันมากเว้ยไอ้น้ำราดเขาอะไอ้น้ำข้นไข่โปไข่กุ้งไข่อะไรอะ
กับน้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
ถูกต้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาตลาดมากเขาไม่ทำให้แม่งเปรี้ยว
กลางๆอะคือ่ไม่ได้แบบว่าโอ้โหเปรี้ยวนำเค็มนำ
ใช โอ้ฉันนี่ ฉันนี่เผ็ดมาเลยนะ
ใช่
ฉันนี่อะไรมาเลยนะ
เออเป็นไงคุณมาตัดสินกันดีกว่าอยากชนะเว้ย
เอาเรื่องเอาเรื่องอันดับห้าก่อนเรื่องอันดับห้าก่อน
ดับห้าก่อน
อันดับห้าคืนนี้
อันนี้
อันนี้คือไข่เจียวแล้วก็เป็นเหมือนแบบยำหมูยอเข้ากันดีแต่ว่าไม่โดนใจผมบอกเลยอันดับสี่
ยำหมูยอ อันดับสี่ของผมนะ
เออ
อันดับสี่ของผมคือ
เอออันนี้ก็อร่อย
หมูหวาน
ใช่หมูหวานอร่อยเหมือนกัน
ถูกต้อง
อันดับสาม
อันดับสามมือนู่น
อันเนี้ยมันได้รสตรงที่เขาทำน้ำพริกอร่อยมากแล้วก็เหมือนรสของไข่เจียวอ่ะ
ถูกต้อง มันเข้ากันมากเลยนะพอกัดเข้าไปเหมือนกินข้าวไข่เจียวกับน้ำพริกอ่ะมันเป็นบ้านๆนะรสชาติมันก็ออกมาดีมากอันดับสองนะ
ใช่ <laughs>
น้ำพริกอ่องกับไข่เจียว นี่คืออันดับสองของผม อันดับหนึ่งนะครับที่รู้ๆกัน
คุณลืมทอดมันไข่เจียวผมเหรอ
อะไรอ่ะ
ไข่เจียวทอดมันอ่ะ
เออไข่เจียวต้นมัน
เฮ้ย
เอาจริงนะพลิกล็อกไปเลยนะ
อะไรอ่ะ
อันดับหนึ่งให้อันนี้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นไข่เจียวแท้ๆที่ทอดมากับไข่เจียวแท้ๆแล้วพอตัดเข้าไปแม่งกินแล้วแม่งรู้สึกว่ามีทั้งไข่
อ๋อผมรู้แล้วอ่ะหยิบหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
เออ
คือ คุณบอกเลยว่ามันมีการมาแรงแซงทางโค้งเพราะว่าเราวัดจากไข่เจียวล้วนๆจริงๆ
ถูกต้อง จริงๆแท้ๆอ่า
คืออันเนี้ย มันผสมไข่กับทอดมันเข้าไปเลยแล้วเจียวทีเดียว
เข้าไปเลยทอดไปเลยถูกต้อง
แต่ว่าอันเนี้ยเจียวไข่แล้วก็เอาพวกซอสมันปูมาราด
มันราด ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นไอ้นี่จะขี่อยู่
ขี่มากเลย นำมาเลยอันเนี้ย ถ้าวัดกันที่ไข่เจียวอ่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นคือผลสรุปในงานนี้ว่า
ครับ
สำหรับพวกเราอย่างเดียวนะไข่ร้านไข่เจียวสิบร้าน
ครับ ครับครับ
ทอดมันไข่เจียวแม่งอร่อยมาก
ถูกต้อง
ถ้าไม่รับน้ำราดต่างๆนะ
ถูกต้อง
ขอวัดที่ไข่เจียวเนื้อแท้ของมัน
เนื้อถูกต้อง
เท่ากับว่าวันนี้ภารกิจของเราเนี่ย
ครับพลพลของเรา
โอ้แม่ไม่ใช่คนโอด <laughs> คือภารกิจของเราวันนี้จะตามหา
ครับ
top five
ของไข่เจียวในงาน Big Mountain ครับ
ของไข่ เจียวเราได้มาแล้ววันนี้คือทอดมันไข่เจียว
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราต้องเดินไปหยอดให้เขาหน่อยไหมเพราะเขามีโหวตด้วย
อ่าเดี๋ยวเราไปโหวตกัน
เดี๋ยวเราต้องโหวตหน่อยวันนี้ภารกิจของเราเนี่ยวันในวันแรกเนี่ยจบแล้ว
ครับ ครับ ครับ
กับไข่เจียว
เคลียร์แล้ว
ผมไม่ไหวแล้วเพราะตอนนี้แบบโอ้โห
เยอะมาก
กระสันไม่หมดแล้ว
มา
อยากจะเดินชนผู้หญิงให้หมดแล้วตอนนี้
เฮ้ยเกินไปอ่าให้แจ๊บสำหรับไข่เจียวที่นี่หน่อย สี่เลยเหรอ
ผมให้สี่แจ๊บ
นี่คือแจ๊บของอาหารร้านอาหารที่นี่นะ
ครับผมแล้วก็รวมถึงบรรยากาศด้วยกับไข่เจียวที่เป็น topic ของงานนี้
ถูกต้องครับ
หลังจากนี้ผมบอกเลยว่าคือบรรยากาศของการเที่ยวแล้วเดี๋ยวมาเจอ
ครับ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งหรือเปล่าใช่แหละต้องมาแหละเพราะเรามาด้วยฝากไว้ด้วยครับกับงานดีๆ
ครับ ใช่
Big Mountain นะจัดทุกปีเขาจัดทุกปีสำหรับใครมีร้านอาหารอย่างเงี้ยก็ลองสมัครได้
ครับ ร้านไข่เจียวมาแข่ง
หรือ ครับผมปีนี้ผ่านไปปีหน้ามาใหม่
ครับ
ปีนี้ผมสำเร็จแล้วได้มากินไข่เจียว Big Mountain
อร่อยเวอร์
ฝากกด subscribe และแชร์ครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวมาเจอพวกเราใหม่ใน อี พี หน้านะครับ
ครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดีสวัสดีครับผม
Cause I don't wanna wait no. No, I don't wanna wait no. Hey yo, what's the matter?